ทางด้านพี่ปิงค่ะ ประกิต สิริวัฒนเกตุนะคะ อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปิงคะ
สวัสดีครับ
โอ้โห เมื่อกี้ พูดคุยกับพี่อ่องไปนะคะ ยอดไลค์กระหน่ำมากเลย เดี๋ยวรอดูพี่ปิงนะว่าแฟนคลับของพี่ปิงจะเยอะหรือเปล่า
อืม <laughs> โอ้ยขอความกรุณาครับ
<laughs> เรียกยอดไลค์อีกแล้ว
ช่วยไลค์หน่อย <laughs> สงสาร
โห
ปิงตาดำๆ
โอ้โห อ้อนอีกแล้ว
เอาจริงๆใช่ไหม
<laughs>
ผมก็อยากได้ไลค์เหมือนกับคนอื่นใช่นะครับ
อยากได้บ้าง อ๋อ ได้ เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวนุ้ยแคปหน้าจอไปให้ดูนะว่ายอดไลค์เยอะหรือเปล่า
ขอกำลังใจ นะครับ ทุกทุกหนึ่งไลค์คือการต่อลมหายใจให้ผู้ยากไร้อย่างผม
เดี๋ยว <laughs> ดูรันทดไปพี่ปิง <laughs> โอ้นี่ระหว่างนี้เราคุยกันไปดูทีเฟกก่อนดีกว่าพี่ปิง <laughs> เผื่อว่าจะมีอะไรแนะนำบ้าง
ก็ ทีเฟกตอนคุยกับพี่ม่อนเนี่ยผมบอกพี่ม่อนไปว่า
ค่ะ
เมื่อเช้าเนี่ยเอ้ยเปิดลองไปก่อนไหมลุ้นตอนบ่าย
ค่ะ
2-3 จุดนะครับแล้วเลิก ก็คงได้ลุ้นบ้างนะครับเพราะว่าหลังจากพูดไปเนี่ยมันก็ขึ้นไปอีกสักพักหนึ่งแล้วก็มาหล่นเอาตอนบ่าย
ค่ะ
นะครับ เราควรลองแล้วถือทิ้งไว้วันพรุ่งนี้ได้ไหมไปถึงวันพรุ่งนี้ได้ไหม
ค่ะ
นะครับ ผม จริงๆแล้วผมอยากลอง นะครับ
อยากลอง
เพราะว่าตอนเนี้ย ตัว future มันค่อนข้างต่ำไม่ใช่ SET 50 ในกรณีที่หนึ่งแต่ว่าที่ยังไม่อยากผลีผลามเพราะว่าวันนี้มันมีประเด็นเรื่องของ
ค่ะ
เครื่องบินรบนะครับของอินเดียเนี่ยมันถูกยิงตกในปากีสถาน
อ๋อ
นะครับซึ่ง เรื่องนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะแรงไหมนะครับแต่ก็เพื่อความไม่ประมาทเราก็ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนอะไรแล้วเราไม่รู้ว่า
ค่ะ
ตัวตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยซึ่งมันขึ้นมาหลายวันเนี่ยตอนนี้จะย่อต่อหรือเปล่า นะครับก็ยังเป็นความเสี่ยงแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในช่วงวันสองวันนี้วันพรุ่งนี้เนี่ยคิดว่าไม่เกินเนี่ย
ค่ะ พรุ่งนี้
เราน่าจะได้เห็นข่าวดีเรื่องของการที่ทรัมป์ไปคุยกับคุณคิมที่เวียดนาม นะครับซึ่งมันจะมีการประกาศยุติสงครามเกาหลีอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
แน่นอนว่าพอประกาศเสร็จปุ๊บทั่วตลาดหุ้นในนอร์ทเอเชียตลาดจีนตลาดเกาหลีตลาดญี่ปุ่นน่าจะปรับเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อตอบรับข่าว
ค่ะ
นะครับ จริงๆแล้ววันพรุ่งนี้มันก็เลยจะมีบรรยากาศที่ดี เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะเปิดแย่กว่าวันนี้หรือเปล่าไงนะครับก็คือลองได้
ค่ะ ลองได
แต่ต้องเผื่อ้ ใจด้วย
อ๋อ
คือผมคิดว่าในระหว่างวันพรุ่งนี้มันจะดีขึ้นแต่ว่า
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าราคาเปิดวันพรุ่งนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับราคาปิดวันนี้เนี่ย มันจะแย่ลงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
อันนี้เรื่องฟิวเจอร์ก็
ฟิวเจอร์
โดยสรุปแล้วเนี่ยผมว่า ก็ลองสัก 1-2 สัญญาเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยอัดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ว่ากันไป
ค่ะ 1 ถึง 2
ต่อมาเนี่ย เย็นนี้ในส่วนของบ้านเราเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้ 4 โมงแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเดี๋ยวมันต้องมีข่าว เรื่องของศาลรัฐธรรมนูญ นะครับ
ค่ะ
ก็ พอดีตลาดไปเข้าใจว่า ตัว ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านวันนี้นัด
อืม
พิจารณาตัวคดีของไทยรักษาชาติเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีมันเป็นการตัดสินจริงๆแล้วผมว่าไม่ใช่การตัดสินไม่ใช่นัดฟังคำตัดสินนะครับ
อือฮึ ค่ะ
น่าจะเป็นแค่นัดพร้อม
อืม
คำว่านัดพร้อมก็คือนัดว่า จะมีการสืบพยานนะครับให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยมาชี้แจงเนี่ยเมื่อไหร่ยังไงเราก็มานัดฟังคำตัดสินอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ดังนั้น ประเด็นเรื่องนี้ ประเด็นการเมืองมันก็เลยจะไม่แรง นะครับแต่ว่าตลาดเนี่ยวันนี้สังเกตได้ว่าคนจะไม่ค่อยกล้าเล่นอะไรมากมาย
อ๋อ ค่ะ
เงินส่วนใหญ่แล้วไปกระจุกอยู่ที่ GMB TCAP
อ๋อใช่
นะครับแล้วก็อื่นๆนิดหน่อยนะครับแต่ภาพรวมตลาดแล้วคือคนก็ไม่ค่อยลงทุนเพื่อรออาจจะบางส่วนอาจจะรอดูเรื่องไทยรักษาชาติ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะอืม
ซึ่งถ้าเกิดปรากฏว่า มันไม่ได้มีคำตัดสินอะไรจริงๆนะครับเป็นแค่การนัดพร้อมแล้วก็ไปรอดูกันอีกทีเดือนหน้าเนี่ย
อืม
ปฏิกิริยาของตลาดก็จะคลายความกังวลกับเรื่องนี้พรุ่งนี้ก็น่าจะปรับเพิ่มขึ้นได้ถ้าเป็นเรื่องการเมืองในประเทศนะ
ค่ะ อืม อา
ก็จะไม่มีอะไรนะครับ
อืม
แล้ว ช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ยผมคิดว่าข่าวดีมันจะเริ่มเข้ามาเยอะขึ้นเช่นเรื่อง Brexit มันก็จะเบานะครับ
ค่ะ
เรื่องของการแถลงของเจโรมพาเวลก็ออกมาในโทนโดวิชมากๆนะครับ
ค่ะ
เราก็คงได้เห็นค่าเงินบาทแข็งค่าต่อเนื่องอีกในสัปดาห์หน้าคือ โดยรวมแล้วอ่ะ สัปดาห์หน้าตลาดน่าจะยังดี นะครับก็
อ๋อ
เราจะไปรอลองวันพรุ่งนี้ผมก็ไม่ผิดนะลองวันศุกร์ลุ้นสัปดาห์หน้าขึ้นหรือจะลองวันนี้แต่ต้องเผื่อใจราคาเปิดวันพรุ่งนี้หน่อย
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็ไปรอเพิ่มลองเพิ่มวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับส่วนกลุ่มหุ้น
อืม อือฮึ หุ้น
นะครับ ทิสโก้ ว่าน้องเอาเพราะว่า
<chuckles>
มันปันผลตั้ง7 บาท
ค่ะ
นะครับวันนี้อาจจะขึ้นไปแล้วย่อๆลงมาบ้างเนี่ยมันเป็นโอกาสดีไงก็ทยอยเก็บ
อือฮึ ทยอยเก็บนะ
นะครับเก็บอย่างเดียวนะครับย่อๆลงมายิ่งย่อยิ่งเก็บนะครับเพราะมันปันผล7
KS ค่ะ
บาทนะครับ จริงอยู่ว่า
เดี๋ยวนะ
พอเราซื้อไปแล้วมันไม่มีอะไรการันตีว่าเฮ้ยราคาหุ้นมันจะลงไปก่อนหรือเปล่าเนี่ยแต่ถ้าโดยดูธรรมชาติของทิสโก้แล้วเนี่ยปรากฏว่ามักจะได้ปันผลฟรี
ค่ะ อ๋อ
นะครับบ่อยๆนะครับก็ผมคิดว่าก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่เราแนะนำกันมานานนะครับก็ยังแนะนำให้ถือต่อ
ค่ะ ถือ
KKP ก็เช่นกัน นะครับปันผลอยู่3
KKP
บาท นะครับ
ค่ะ
อารมณ์นี้ยังไงก็คง เดี๋ยวก็คงกลับขึ้นไปปรับเพิ่มขึ้นเกิน
อะฮะ
72 บาท นะครับก็ผมว่าเก็บได้ก็เก็บต่อนะครับ
ค่ะ เก็บได้เก็บต่อ
ส่วนที่ชอบ อยู่2ตัวคือสผ.กับ IRPC สผ.วันนี้เห็นความพยายามนะครับในการที่จะ
ชอบ
ไป 127 นะครับก็ยังติดๆขัดๆอยู่บ้าง
ค่ะ อืม
แต่ผมคิดว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันปรับฐานแค่ชั่วคราวเดี๋ยวก็จะมาอีกสผ.เลยราคานี้ก็ยังน่าสนใจนะครับ
ค่ะ น่าสนใจ
IRPC เก็บไว้ไม่น่าเสียหายอะไรนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้มัน drop ลงมาเพราะเมื่อวานกลุ่มพลังงานมันลงด้วย เดี๋ยวตอนนี้มันก็น่าจะขึ้นไปอีกไม่นานก็คงขึ้นไปเราได้ปันผลฟรีแหละ
ค่ะ
แล้วตอนนี้คาดการกลั่นมันบวกมา 2-3 วันติดแล้วนะครับสัญญาณเริ่มดี
อืม ค่ะ
มี IRPC ก็ถือต่อหรือถ้าไม่มีผมว่าสะสมได้นะครับ
ค่ะ
อื่นๆ
อื่น
ก็ TPPP นะครับก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่จ่ายปันผลไม่แย่นะครับ
ๆค่ะ
ราคากำลังนิ่ง
อืม
ก็เก็บสะสมนะครับ
ค่ะ
ตัว Jasmine นะครับผมคงยังถือเพื่อเก็งกำไรต่อไป
มี พี่ๆถามด้วย
ใช่ก็คงยังถือขอถือต่อไปก่อนอีกสักพักใหญ่ๆนะครับ
ค่ะถือต่อค่ะ
ใช่เพื
อืม่
อลุ้นกันปรับเพิ่มขึ้นของราคานะครับช่วงนี้มันอาจจะต้องพักตัวแหละไม่แปลกเพราะมันขึ้นมานานนะครับ
อือฮึ ค่ะ
โจ JMT นะครับ ผมก็เคยมีแนะนำเรื่องเกี่ยวกับแนวโน้มของผลประกอบการที่จะค่อนข้างดี
ค่ะ
นะครับก็ตอนนี้ก็มันปรับเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับจะ แนะนำว่าอาจจะรอสักวันพรุ่งนี้ค่อย take profit เพื่อเล่นรอบก็ได้นะครับ
ค่ะพี่ อ่า
หมดแล้ว
หมดแล้วเนาะ
แต่ก็
<laughs>
ขอไลค์
ครบถ้วนขอไลค์ ขอไลค์
เลยนะครับขอความกรุณา
มีพี่ๆนักลงทุน บอกมาว่าชอบพี่ปิงค่ะพูดเข้าใจง่าย
ก็
อืมพี่ปิงติดตามข่าวได้ดีมากเลย
ผ มก็ชอบทุกคนเหมือนกันครับ
ค่ะติดตามพี่ปิงค่ะโอ้โหแฟนคลับเยอะมาก
ก็ถือว่าสงสารผู้ยากไร้ นะครับเฮ้ยผมพูดจริง
<laughs> ทำไมอ่ะ
ก็
ไม่เห็นยากไรเลยแฟนคลับเยอะ
แค่หนึ่งแค่หนึ่ง แค่ ท่านขอความกรุณาแค่ท่านกดไลค์สักคนละไลค์เนี่ย
น่า
ถูกไหม
ใช่
ก็ อุ้ยมันดียิ่งกว่า คนละบาทอีกนะ
ตอนนี้นะคะมีพี่ๆรับชมอยู่
อันนี้ไม่ต้องเสียเงินด้วย
1.7K นะพี่ปิง
อุ้ยนี่เห็นไหมถ้า 1.7K
อืม
ก็ช่วยกันกดคนละหนึ่งครั้งผมก็จะได้ถึง
ใช่
1.K ไลค์
โอ้โห
ถูกไหม
นี่เดี๋ยวนุ้ยแคปหน้าจอไปฝาก
คือจริงๆแล้วผมก็รู้แหละผมก็มีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบ
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
แม้ว่า จะมีคนไม่แม้อันนี้กำลังสื่อสารถึงคนไม่ชอบนะ
ค่ะ
แม้ว่าท่านจะไม่ชอบผมเนี่ยแต่ผมก็ตั้งใจในการให้ข้อมูล
อ่า
นะครับแม้จะมีหลายครั้งผิดพลาด
<laughs> อ๋อค่ะ
แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ถือว่าซะว่า
โอ้โห
เพื่อความตั้งใจละกัน
ค่ะ
ขอคนละไลค์
พักอะไรคะเนี่ย <laughs> เหมือนหาเสียงเลย
พักอะไร ก็ <laughs> พักใจไว้กับเธอ
พักใจ โอเค เอาละพี่ปิงเดี๋ยว
อะไรเนี่ยครับ
ก่อนจะพักไปพี่ปิงขอ
ครับ
ทองคำสั้นๆนิดนึงค่ะพี่
ยังเหมือนเดิมนะ
อ่า
ก็ กลยุทธ์เราง่ายมากลงมาใกล้
ค่ะ
1,300 คือผมซื้อ
อือหือ
นะครับเพื่อผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องกลับ 1,400 ปีนี้
ค่ะ
นะครับก็ ซึ่งกลยุทธ์นี้เราก็ได้ตังค์หลายรอบแล้วนะคุณนุ้ย
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
อ๋อ
แล้วยิ่งถ้าเกิดอินเดียกับปากีมีเรื่องกันนะดีไม่ดีคืนนี้ก็ท้องขึ้นอีกอะ
ค่ะ โอ้โห
แต่ผมว่ามันไม่ได้เรื่องใหญ่หรอกปากีกับอินเดียเขาก็
ได้ ค่ะ อือหือ
แอบไฟท์กันมาบ่อยอะนะครับ
ค่ะ โอเคพี่ปิงพี่ปิงมีพี่ถามถึงตัวแนวรับแจ๊ดอะ แนวรับเหรอใช่ไหมแนวรับ
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้6 บาท 10 สตางค์ค่ะ
โอ้ก็เนี่ยฮะเคยจำได้เคยบอกพี่ม่อนว่าแถวโซน6
อืม อืม
บาทนะครับก็แปลว่าตอนนี้6.10
ค่ะ
บาทเราก็รอ6 บาทถึง6.10 บาทเนี่ยแหละทยอยเก็บเพราะว่าผมยังเชื่อที่ว่าที่จะไป7
อ่า
บาทนะครับ
ค่ะ โอเค
ก็เก็บได้
เก็บได้โอเค
นะครับ ยัง เป็นตัวหนึ่งที่ชอบแต่ว่า
จ้ะ
ถ้าเก็บแล้วมันหย่อนลงมาลงจริงๆก็เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องแต่ขาดทุนนะแต่ผมเชื่อว่า
อืม อือฮึ อ่าฮะ
ตามสไตล์แจ๊สแล้วอ่ะเวลาจุดพูแล้ววิ่งเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่ขึ้นแค่
อ่า ค่ะ อือฮึ
จังหวะเดียวหรือจังหวะหรือแค่จังหวะสองจังหวะมันน่าจะมีจังหวะกระชากอีกสักรอบหนึ่งอันนี้คือเป็นความเชื่อในทางเทคนิคนะครับ
ค่ะ โอเค ค่ะ โอเค
ครับ
ได้เลยพี่ปิง
ก็
ครบถ้วน
นั่นแหละครับ
โอเคหมดเวลาแล้ว <laughs> ปิ้งปิ้ง
เพื่อผู้ยากไร้นะครับอย่าลืมไลค์ผมด้วยนะครับ
เพื่อผู้ยากไร้ <laughs> นี่เดี๋ยวหนุ่ยแคปหน้าจอไปฝากพี่ๆกดไลค์ให้เยอะมากเลย
โอ้ยขอบพระคุณมากจริงๆนะครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะโอเควันนี้ขอบคุณพี่ปิงมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โหคุยกันเพลินเลยนะคะสำหรับข้อมูลของพี่ปิงเอาล่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกับพี่นิพนธ์กันค่ะ